เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคครับ ต่อมาข้อหนึ่งแบบฝึกหัดท้ายบทนะ อ่ะ โอเค เริ่มกันเลย เขาบอกว่า จงหา x y z ที่ทำให้ไอ้เจ้าสมการเมทริกซ์เนี้ยเป็นจริง โอเค ทีนี้เห็นไหมว่าสามเนี่ยมันคูณกับเจ้าเมทริกซ์ก้อนนี้อยู่สองคูณกับเจ้าเมทริกซ์ก้อนนี้อยู่ แล้วมันเอามาลบกัน ดังนั้นพี่ขอกระจายเข้าไปก่อน กระจายเจ้าสามกระจายเจ้าสองเนี่ย อืม พี่ก็จะได้ก้อนนี้ออกมา สาม y กระจายเข้าไปตำแหน่งต่อตำแหน่งเลย ลบ สาม z ลบสามแล้วก็หกอ่ะ โอเค ได้เจ้าเมทริกซ์ก้อนแรกออกมา ต่อมาพี่กระจายไอ้สองเข้าไปเป็น สอง x สอง y สอง และสี่โอเคนะ แล้วก็ลบกันได้เจ้าก้อนนี้ลบสี่ สอง ลบห้า z อ่ะ โอเค ทีนี้จำได้ไหม อันนี้มันเป็นเมทริกซ์มิติสองคูณสองเมทริกซ์สองคูณสองแล้วก็มิติสองคูณสองการลบกันไม่ได้ทำให้มิติเปลี่ยนไป ดังนั้นเราสามารถเอาตำแหน่งต่อตำแหน่งมาลบกันได้ตำแหน่งได้เลยหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งอ่ะ เราก็สามารถตั้งสมการได้ว่า สาม y ลบ สอง x จะมีค่าเท่ากับลบสี่คือเราดูที่ตำแหน่งหนึ่ง หนึ่งของแต่ละเมทริกซ์กันก่อน อ่ะ อันนี้พี่ได้สมการแรกพี่พักไว้ก่อน ต่อมาลบ สาม z ลบ สอง y ได้สองอ่ะ พี่ก็เขียนว่าลบ สาม z ลบ สอง y ได้สองแล้วต่อมาลบสามลบสองได้ลบห้าซึ่งมันเป็นความจริงอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจมัน เออ ต่อมาตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งสอง สอง หกลบสี่ได้ z อ้าว ตอนแรกพี่ก็ เอ๊ะ ได้สองหรือเปล่านะ เออ มันคือ z อ่ะ เพราะฉะนั้นหกลบสี่ได้ z เราก็สามารถตอบได้เลยว่า z มีค่าเท่ากับสองเออ ก็ลบเลขธรรมดาใช่ไหมล่ะ อืม พอได้ z เป็นสองเราก็จงนำเจ้า z เนี่ยไปแทนในสมการนี้ซะ เออ พี่ก็จะได้ลบสามคูณสองลบ สอง y เท่ากับสองลบหกลบ สอง y เท่ากับสองดังนั้น y เนี่ยได้ค่าออกมาเป็นลบสี่โอเคหรือไม่ อืม y ได้ค่าออกมาเป็นลบสี่แล้วเมื่อเจ้าได้ y ค่าเป็นลบสี่แล้ว ก็จงนำไปแทนในสมการแรกซะ เออ เพื่อหาค่า x แล้วเราก็จะได้สามคูณลบสี่ลบ สอง x มีค่าเท่ากับลบสี่ดังนั้นเจ้า x เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับลบสี่เช่นเดียวกัน โอเคปะอ่ะลบสิบสองย้ายมาบวกเป็นเป็นแปด ลบ สอง x เท่ากับแปดดังนั้น x คือลบสี่อืมโอเคนะจ๊ะดังนั้นเราก็จะได้ค่า x y z ออกมาเรียบร้อยแล้วซึ่งเราก็ได้ค่า x เป็นลบสี่ y เป็นลบสี่และ z เป็นสองเป็นคำตอบนั่นเองเห็นไหม ก็ประมาณนี้ เห็นไหมก็ไม่ได้ยากอะไรก็แก้สมการเฉยๆข้อนี้ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เคเมอร์เพราะว่าอะไร คือจะใช้ก็ได้แต่ว่าอืมก็จะใช้ทำไมล่ะ ประเด็นคือ z มันเท่ากับสองอ่ะเมื่อคุณได้ z เท่ากับสองคุณก็เอาเข้าไปแทนเลยสิพอคุณแทนได้ค่า y คุณก็เอาค่า y ที่ได้เนี่ยไปแทนหาค่า x ในสมการแรกแค่นั้นเองก็แทนเป็น step step ไปอ่ะแค่นั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้เองนะจ๊ะเออเอาจริงข้อนี้ก็แอบจะใช้เคเมอร์ได้หรือเปล่านะจริงๆก็ยากนิดนึงเพราะว่า y x z y แล้วก็ z เอาจริงได้แหละแต่ว่าอย่าเลย สร้างปัญหาให้ตัวเองเปล่าๆนะ <laughs> เออก็อย่างนี้ก็ง่ายกว่าแหละโอเคแค่นี้วิธีวิธีการเลือกใช้เนี่ยไม่ใช่แบบใช้วิธีชั้นสูงแล้วมันจะง่ายเสมอไปนะเออเราต้องเลือกวิธีที่มันเหมาะกับสถานการณ์นั้นๆด้วยเออประมาณนี้แล้วกันข้อนี้ก็เอาไปแค่ความรู้การบวกลบคูณหารเมทริกซ์แล้วกันเออ ส่วนเคเมอร์เดี๋ยวได้เห็นในข้อข้างหลังแน่ๆอ่ะอันไหนๆอันนี้มันก็แบบฝึกหัดท้ายบทอยู่แล้วเนอะก็ผ่านเลยแล้วกันนะครับโอเคต่อมา ข้อสองเนอะข้อสองก็คล้ายๆกัน เขาบอกว่าให้หา x y ที่ทำให้เจ้าสมการของเวกเตอร์เอ้ยไม่ใช่เวกเตอร์สิเมทริกซ์นี้เป็นจริงโอ้ย เออ ทีนี้พี่ก็บอกว่ามันคูณกันอยู่เหมือนเดิมเลยเห็นไหม พี่ก็กระจายเจ้า x กับเจ้า สอง y เนี่ยเข้าไปในเวกเอ้ยเวกเตอร์อีกแล้วเมทริกซ์สิเข้าไปในเมทริกซ์สิคือบทต่อไปมันเป็นมันเป็นเวกเตอร์ไงพี่ก็แบบอืมสงสัยอินกับเวกเตอร์อยู่เออ อ่ะมาโฟกัสตรงนี้มาไปพร้อมกันพี่กระจาย x เข้าไปในเมทริกซ์นี้เป็น x คูณกับลบ สอง x เออลบกับเจ้า สี่ y ลบ สอง y จะได้เมทริกซ์ลบสองลบสองซึ่งอ่ะถ้าดูดีๆมิติของมันก็คือ หนึ่งคูณสองทั้งหมดเลยถูกหรือไม่ เห็นไหมการลบเวกเออเออการลบเมทริกซ์ไม่ได้ทำให้มิติของเมทริกซ์เนี้ยเปลี่ยนเห็นไหมหนึ่งคูณสองก็หนึ่งคูณสองยันวันยันค่ำเออยันวันค่ำโอ้ย โอเค พี่ว่าพี่นอนน้อยไปว่ะ อ่ะมาตั้งสติ ตำแหน่งก็ต่อตำแหน่งเลยดังนั้นพี่จะจะได้สองสมการแน่นอนแหละคืออะไร คือ x ลบ สี่ y จะเท่ากับ เมทริกซ์ ตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่ง คือลบสอง เมทริกซ์ตำแหน่งที่หนึ่ง สองลบกันลบ สอง x ลบกับลบ สอง y ลบเจอลบเป็นบวกพี่ได้ลบ สอง x บวก สอง y มีค่าเท่ากับลบสอง โอเค อืม ทีนี้ ทีนี้พี่ก็จะได้คำตอบออกมาเป็นอันนี้ถูกป่ะอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนใจเย็น พี่บอกว่า ไอ้สมการเนี้ยมันมีสองเป็นองค์ประกอบทั้งสมการเลยพี่ขอหารสองทั้งสมการได้ไหมเป็นลบ x บวก y เท่ากับลบหนึ่งเออแล้วอย่างนี้มันก็จะง่ายไงง่ายยังไง ง่ายตรงที่ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้เคเมอร์ไง เออ ให้เจ้านี่เป็นสมการสมการที่หนึ่งให้เจ้านี่เป็นสมการที่สอง แล้วพี่บอกว่าพี่เอาสมการที่หนึ่งบวกสมการที่สองได้ไหมล่ะ ก็เนี่ย x บวกลบ x ก็หายไปแล้วอ่ะ เออ บางทีมันต้องเลือกใช้วิธีง่ายนิดนึงเออลบสี่ y บวก y ได้ลบสาม y ลบสาม y บวกกับลบสองลบหนึ่งได้ลบสามดังนั้น y มีค่าเท่ากับหนึ่ง แทนค่า x เข้าไป x จะได้สองโอเคบ่ อืม y เท่ากับหนึ่งแทนเข้าไป x ลบสี่เท่ากับลบสองลบลบสี่ย้ายไปบวกสี่ได้สอง x ได้สองเห็นไหมคือข้อนี้ใช้เคเมอร์ได้แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ ก็มันควรจะใช้วิธีที่ง่ายต่อตัวเราแต่ว่า ในเมื่อ <laughs> มันเป็นในในเมื่อมันบทมันเป็นบทเมทริกซ์ใช่ไหมอ่ะพี่ก็จะเขียนให้เป็น วิธีเคเมอร์ x ลบสี่ y ใช่ไหมเท่ากับลบสอง ลบ x บวก y เท่ากับลบหนึ่งใช่ไหม อ่ะถ้าอยากหาค่า x เนี่ยพี่ก็บอกว่า เอาสม เอาคำตอบของสมการเข้าไปแทนในหลักของ x ซะสิและที่เหลือก็เหมือนเดิม ข้างล่างก็หารด้วยเดสัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวแปร โอเคปะทีนี้คูณลงลบคูณขึ้นก็ลบสอง ลบกับสี่ อ่ะพอลบคูณลบได้บวกโอเคปะแล้วก็หารด้วยหนึ่ง ลบกับสี่ พี่ก็ได้คำตอบออกมาเป็น ลบหกส่วนลบสาม หรือว่า x มีค่าเป็นสองนั่นเอง เออแล้วได้ค่า x เป็นสองก็เอากลับเข้าไปแทนก็ได้ส่วนค่า y นะค่า y ถ้าหนูอยากได้หนูก็นี่ไง เอาเจ้าคำตอบเนี่ยเข้าไปแทนในหลักของ y แล้วก็หารด้วย det a คือลบสามอ่ะสุดท้ายมันได้คำตอบเท่ากันแหละ ลบหนึ่งลบสองก็ได้หนึ่งเนี่ยอ่ะลบหนึ่ง ลบกับสองก็ได้ลบสามหารลบสามได้หนึ่งเห็นไหมสุดท้ายมันได้เท่ากันเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะก็ทำไปก่อนเพราะฉะนั้นวิธีวิธีเคเมอร์เนี่ยเดี๋ยวมันได้เจอแน่ๆ ไม่ต้องกังวลเลยมันมันมันมาแน่ๆแหละเออ ส่วนอันนี้วิธีแก้สมการง่ายๆก็ไม่จำเป็นต้องใช้เคเมอร์เสมอไปก็ได้นะ เออใช้ความรู้การแก้สมการสองตัวแปรที่เราเคยเรียนมาตอนม.ต้นใช้ในการแก้ก็ได้เออเวลาอยู่ในห้องสอบถ้าเป็นข้อสอบ choice อย่างเงี้ยครูเขาคงไม่ดูหรอกว่าเออมันเขาทำวิธีอะไรมาแค่ให้ได้คำตอบก็พอแล้วแต่ถ้าเป็นแสดงวิธีทำก็เออ เอาใจเขาหน่อยแล้วกันเดี๋ยวโดนหักคะแนนแบบไม่ทำตามวิธีชั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ x เท่ากับสอง y เท่ากับหนึ่งแล้วกันสำหรับข้อนี้นะครับผมโอเคเรียบร้อย
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างนี้อ่ะ รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมดูคลิปความรู้ดีๆก่อนใครเลยนะคะ